ได้หลายอยู่ โอ้ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้หาเราเก็บกระตุกเลยพี่น้องเด้อ หาเล็บ เก็บกระตุกมาล่างพี่น้องเอ้ย ต่อเพื่อนถ้าบ่มีกระตุกเนาะ บ่มีขวด อย่าว่าได้ว่ามันเป็นมากแล้วว่ะหาเก็บกระตุกมาล่างเนาะพี่น้อง หาเก็บกระตุกในหนทางมาล่าง แต่ว่านักแล้วเนาะคนบางคนเนาะ เอ้ยหามัน เดี๋ยวก็น่าเฉลยเด้อพี่น้องว่าเอามาเฮ็ดหยังเนาะ เบิ่งในคลิปเด้อพี่น้องเด้อ มาทำจุลินทรีย์เด้อพี่น้องเด้อ ไว้รดต้นไม้รด ผักเนาะพี่น้อง เปื้อนแห้งเลย ทำความสะอาดแล้วเรามาสะเด็ดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ จุลินทรีย์เด้อพี่น้องเด้อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะพี่น้องเนาะ เอาแหล่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ก่อนเนาะ ว่าแท้ได้สิเป็นมีเสื้อจุลินทรีย์นะพี่น้อง จุลินทรีย์ก็คืออันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เวลามันเป็นแล้วเราผสมกับน้ำหดนะพี่น้องเนาะ มันให้ให้พืชเจริญงอกงามนะพี่น้อง น้ำจากตัวนี้ละ เดี๋ยวเราไปกรองเด้อพี่น้องเอากรองเอาตะกอนออกก่อน เอาจากสองกระตุกเนาะ แหล่งน้ำที่เราเปิดไว้ดนนะ เอาจากสองกระตุกพอละสองตุก สองขวด เพราะว่ามันขี้เหงื่อหลายพี่น้อง ตัวนี้เขาก็เอาจากบ่อบัวเลย กระตุกหนึ่งบ่อบัว ตัวนี้เขาก็เอาน้ำจากมันเลยเดี๋ยวเขาเห็นแล้วบุดเดียว เออเออเออ คนออกมาโลกไปตากดอก เอาน้ำจากใดเลยเด้อพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้เขามาคัดใหม่ก่อนตัวนี้ เพราะว่ามันมีคราบน้ำมันกระตุกหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ ที่ล้างขวดนม น่าจะบ่เหมาะ เว้ย เฮ้ยพี่น้อง เขามากองเด้อพี่น้องเดินแรงน้ำจาก ธรรมชาติมันสีขุ่นนะพี่น้องเนาะกองเอาตะกอนออกก่อน กองกับแบบกองแบบนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเขากองกระท่อมแหละกองตรงๆเลยเนาะ ไม่ขี้ฝุ่นมันก็สิบ่ หลอกออกไป กองจนเบิดพี่น้องพี่น้อง อันนี้แรงน้ำจากใดมันก็สิสะอาดตัวนี้เราบ่ต้องกองเลยตัวนี้ กองเสร็จเลยเด้อพี่น้องเด้อ กองเรียบร้อยไปละ นี่เราก็บ่ได้ สิได้ตัวบ่มีตะกอนเด้อพี่น้องเด้อ มาเฮ็ดจุลินทรีย์ ที่มาเฮามาผสมกับน้ำแล้วก็รดผักรด ต้นไม้นะพี่น้องต้นไม้ที่เราปลูกนะต้นไม้แบบนี้นะ ต้นไม้ประดับสวยๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ จากนั้นเราก็มาเฮ็ดนี่เด้อพี่น้องเด้อ ผสมไข่เด้อพี่น้องเด้อ ผสมไข่ไก่เนาะ ตีให้เข้ากันเลยเด้อ ทำหัวเสือจุลินทรีย์พี่น้องเอ้ย นี่เรียบร้อยพี่น้อง อย่ามันตัวหนึ่งข้างบนเสร็จเกลียตัวนี้ เอาไปตากแดดไปเด้อพี่น้องมัน เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มาตากแดดกลางแจ้งเลยเนาะ หกขวดเด้อพี่น้องเด้อ ไข่หน่วยหนึ่งต่อน้ำ ต่อได้แต่หกขวดไข่หน่วยหนึ่งเนาะ น้ำประมาณ ลิตรครึ่งพี่น้องลิตรลิตรครึ่งนะพี่น้องเนาะ ลิตรปลาย ต่อไข่ หนึ่งซ้อน หนึ่งช้อนโต๊ะ โอเคพี่น้องเราไปเบิ่งการเปลี่ยนแปลงนะพี่น้องเนาะมีแต่ล่ออะไรมัน มันสิกระแดงมันสิเป็นสีเข้มเลยพี่น้องเอ้ยสีเข้มแบบสีเลือดเลยเนาะ ถ้าตัวใดได้ได้ผลก็มันสิเป็นออกเป็นสีเข้มเลย แล้วก็ผสมกับน้ำฮดพืชผักในงามขนาดพี่น้องเอ้ย ตาม เบิ่งใน YouTube เบิ่งในคลิปในหยังเนาะเขาเฮ็ดจังซี่แหละพี่น้องโอเคคลิปหน้าพบกันใหม่